ตอนนี้สัญญาณถ่ายทอดสดพร้อมแล้วนะคะ จะขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านทั้งผู้ปฏิบัติผ่านระบบ Zoom Meeting และปฏิบัติผ่านระบบ YouTube เข้าสู่กิจกรรมนิรสาสมาธิออนไลน์ ประจำวันพระที่ 3 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันพฤหัสขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 ปีมะเส็งค่ะ ในลำดับแรกขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการรับอุโบสถศีล ซึ่งในเช้าวันนี้เราได้รับความเมตตาจากท่านพระครูปุญญาภิวัฒน์ หลวงปู่บุญส่งสิริธัมโม ท่านได้เมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธีรับอุโบสถศีลให้กับพวกเราในเช้าวันนี้ค่ะ ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่นำกล่าวบูชาพระรัตนตรัย และขอให้ทุกท่านกล่าวตามค่ะ
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ namāmi.
Saṅghaṃ namāmi. กราบนมัสการพระอาจารย์ และขอเชิญทุกท่านกราบถวายความเคารพ ท่านพระครูปุญญาภิวัฒน์ หลวงปู่บุญส่ง สิริธัมโม องค์ประธานในพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ ในลำดับต่อจากนี้จะเป็นการรับอุโบสถศีล ขอให้ทุกท่านตั้งใจกล่าวคำอาราธนาอุโบสถศีล ให้ทุกท่านว่าตามค่ะ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṃ khasamānāgataṃ uposathaṃ yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṃ khasamānāgataṃ uposathaṃ yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṃ khasamānāgataṃ uposathaṃ yācāma.
ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่า ถึงนอบน้อม <coughs> ข้าพเจ้าขอนอบน้อม พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาพุทธเจ้า ถึงระลึกถึงพึงระลึกถึงพึงตั้งใจระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือ ของตนตลอดชีวิต แม้วาระที่สองวาระที่สามก็พึงว่า ดังนั้นเป็นต้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังทิฏฐิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาณฑานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวานิตวิสุกดัสนามาลากันทวิเลปนะธารณมันดนวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกะทัสนะมาลาคันธะวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัตถสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ค่ะ และณตอนนี้พวกเราก็ได้รับอุโบสถศีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับต่อจากนี้ขอกราบโอกาสหลวงปู่เมตตาให้โอวาทธรรมแก่คณะผู้มาปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์ประจำวันพระนี้ด้วยเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรทุกท่าน ในวันนี้ เป็นวันธรรมสวนะ เรามีจิตใจ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ในพระรัตนตรัย เราก็รับเอาพระรัตนตรัยไปอยู่ในจิตใจของเราแล้ว จิตใจของเราก็บริสุทธิ์เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ด้วยกายทุจริต วาจาทุจริตใจทุจริต เราเว้นเราละ เอาแต่ความบริสุทธิ์จิตใจบำเพ็ญสมณธรรม มีจิตใจเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยสิ่งต่างๆก็ละให้หมด ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน บางครั้งบางที ก็ ไปทำร้าย สัตว์อื่นไปเบียดเบียนสัตว์อื่นให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจก็เป็นไปได้ แต่ว่าจะอย่างไรก็ตามเราไม่ได้เจตนาทำ เป็นเหตุที่ว่าเราไม่ได้มีจิตใจที่จะไปเบียดเบียน ไปทำร้ายไปบังคับ ขู่เข็นหรือว่าไปทำร้ายเขาให้เกิดความเดือดร้อนได้ ไม่มีเจตนาก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่า เราให้อภัยซึ่งกันและกันโออโหสิกรรมกันไป แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราทำไปโดยประมาท เผลอไปทำร้าย โดยไม่ได้เจตนา เหล่านี้ก็เป็นความผิดเป็นบาปเป็นกรรม ที่จะติดตนตามตัวไป เรียกว่ากรรมนั้นไม่มีการละ เราทำผิดพลาดไปก็ถือว่าเป็นความผิด เป็นบาปเป็นกรรมแน่นอน เพราะฉะนั้นการถ่ายกรรม ถ่ายเวรไม่มีเวรไม่มีภัยต่อกันคือการ ทำเมตตาต้องมีทำเมตตาต่อกัน ให้ความเมตตาให้อภัย ให้อโหสิกรรม ทางจิตใจทางกายวาจาใจให้ละให้เว้น ไม่มีคิดประทุษร้ายเบียดเบียนใคร ประทุษร้าย หรือทำโดยไม่เจตนาก็ตามเจตนาก็ตาม เหล่านี้ เป็นสิ่งที่ประจำตัวที่เราจะต้องละเว้น สังขารของเราไม่เที่ยง เกิดมาแล้วมีการเกิดแก่เจ็บตาย เรียกว่าหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกเวลา มีฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูเข้าพรรษาออกพรรษามันเป็นฤดูกาลตลอดเวลา เราต้องทำใจบำเพ็ญจิตของเราให้ มีความบริสุทธิ์อยู่ในจิตใจ ไม่เบียดเบียน บุคคลอื่นไม่ทำร้ายบุคคลอื่นไม่ประทุษร้ายของคนอื่นนี่เรียกว่าเป็นผู้ที่วางเฉยมีความเมตตาในเมตตาธรรม มีเมตตาในพระพุทธเจ้าเมตตาในพระธรรมเมตตาในพระสงฆ์ เมตตาถกทุกคนเพื่อนสหธมิก ผู้บริสุทธิ์อุบาสกอุบาสิกา มีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย เราก็เป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าเรามีจิตใจ ที่จะยึดมั่น ถือมั่นในความเป็นตัวของตัวเอง ว่าเราเกิดมายิ่งใหญ่แล้ว มีชื่อเสียงแล้วมีพละกำลังมากแล้ว เราก็ไปเบียดเบียนคนอื่นได้ฉะนั้นเราต้องเป็นผู้มีความมักน้อย สันโดษ มีความจิตใจมีเมตตา มีฐานะความเป็นอยู่คือสันโดษ กินน้อย ห่มน้อยเรียกว่า ปฏิบัติให้จิตใจมีความนิ่ง เหมือนกับเราอยู่ในป่า ความสงบอยู่ในป่า ก็มีความสงบ มีสันติสุขอยู่ในป่าไม่มีสิ่งรบกวนจิตใจของเราให้ตั้งอยู่ในป่าความสงบเงียบ นั่นแหละคือความเป็นผู้ที่เสียสละ เพราะฉะนั้นธรรมะเกิดจากการที่เราอยู่ในความเงียบ นิ่งเฉยทำสมาธิ มันถึงเกิดญาณขึ้นมาที่ดี ทำให้จิตใจเราฟอกให้จิตใจเราขาวสะอาด เรามีจิตใจใส คิดอะไรได้ บอกอะไรถูก เห็นอะไรรู้จริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างคุณความงามให้ตัวของเราด้วย อาศัยศีลเป็นที่ขัดเกลา เป็นที่กำจัดสิ่งต่างๆออกจากตัวของเรา ให้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นผู้ปฏิบัติชอบยิ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติในทางที่ถูกต้อง เราเกิดมาทั้งชีวิตแล้ว เราเคยเบียดเบียนสิ่งอื่นๆ สัตว์ต่างๆทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็เรียกว่าทำความเดือดร้อนให้แก่สัตว์อื่น เราก็เพ้อเผลอเรียกว่าทำผิดไป เราต้องให้ความเมตตา คือการบำเพ็ญศีลของเราที่ทำศีลสมาธิให้ปัญญาให้เราให้เกิดจิตใจของเรามีความเมตตายิ่งยิ่งขึ้นไป ศีลก็ทำให้ศีลยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่ศีลธรรมดา ศีลที่ยิ่งก็ใหญ่ที่ก็ศีลที่จะรักษาความเมตตาเหล่านี้ให้เป็นพื้นฐานได้ จิตใจของเราจะมีความเยือกเย็นเป็นบุญเป็นสุขวิรุณได้ เพราะฉะนั้นบุญกุศลเราต้องสร้างเอง ไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งมาทำให้ตัวเราได้ เราต้องเป็นผู้สร้างเอง ศีลเราก็รักษาเอง จิตใจเราต้องรักษาเอง เพราะฉะนั้นเรามาปฏิบัติอย่างนี้แล้ว อยู่ในศีลก็มีการสวดมนต์ เพื่อกำจัดสิ่งที่เป็นภัย สิ่งที่จะเป็นเหตุที่มาเกาะกินใจของเราให้ลุ่มหลงในตัวของเราว่าเกิดมาเพื่อสร้างกิเลส สร้างเหตุที่เป็นภัยเป็นประโยชน์เป็นไม่เป็นประโยชน์ เป็นกรรมเป็นเวรที่จะติดตนตามตัวไปในภพหน้า เพราะฉะนั้นการที่เรามาบำเพ็ญศีล เป็นการที่มาบำเพ็ญในทางจิตใจให้เราอยู่ในร่องในรอย อยู่ในพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในคุณของพระรัตนตรัย เรารับพระรัตนตรัยไปปฏิบัติแล้ว ก็ทำจิตใจของเราให้ใส ให้จิตใจของเรามักน้อยห่มน้อย มีจิตใจในเมตตาธรรม เห็นว่าความสะอาดทางจิตใจเท่านั้นเป็นปฏิบัติได้ เรามาเอาศีลมาขับฟอกมาจิตใจให้เราใสเห็นสิ่งที่ดีๆ เกิดก็เกิดคือความที่สันติสุขเกิดขึ้นในจิตใจของเรา เรามีเมตตาจิตแล้ว ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายประสบความสุขความเจริญ สามารถประกอบศาสนกิจให้สำเร็จสมมโนรสความปรารถนาทุกประการนั้นเทอญ
สาธุ ค่ะ ลำดับต่อจากนี้ขอเชิญตัวแทนผู้เข้าปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์ค่ะถวายปัจจัยธรรมแด่หลวงปู่ค่ะ ขอเชิญทุกท่านพนมมือขึ้นและสาธุการพร้อมกันนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิ ในนามของคณะผู้เข้าปฏิบัตินิรสาสค่ะ ค่ะ
ตั้งใจรับพร
เจ้าค่ะ
ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโต อินนังเปตานังอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพินติโย วิวัชชันตุสัพอโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติงคายุโกภวะอภิวะทนาสิริสนิจังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวะอันติอายุวันโนสุขัง อารังเสอัตถารโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติวิสาอัตลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหาสัพเพหิยาติปิเตอัตลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติปิอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวระโสกาสันตุจุปัตนวาอเนกอันตรายาปิวินัสฉันตุจันเตชะสะชยสิทธิทนังราพังโสทีภกยังสุขังปรังสิริอาจวันโนจะโพคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันเตวะตุสัพพมังคระราคันนุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันเตวะตุสัพพมังคระราคันนุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันเตวะตุสัพพมังครังราคันนุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุ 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 อนุโมทามิ ในนามของคณะผู้เข้าปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์ประจำวันพระนี้ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงปู่อย่างสูงเจ้าค่ะ ที่วันนี้ได้เมตตาให้อุโบสถศีลและให้โอวาทธรรมแก่คณะผู้เข้าปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์ ขอกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญกับหลวงปู่เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ สาธุ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านกราบถวายความเคารพ ท่านพระครูปุญญาภิวัฒน์ หลวงปู่บุญส่ง สิริธัมโม องค์ประธานในพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ ในลำดับต่อไปนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่นำกราบบูชาพระรัตนตรัย และขอให้ทุกท่านกล่าวตามค่ะ
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ namāmi.
Saṅghaṃ namāmi. กราบนมัสการพระอาจารย์ ค่ะ ขอให้หลวงปู่สุขภาพแข็งแรงนะเจ้าค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ สำหรับช่วงพิธีรับอุโบสถศีลในเช้าวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในลำดับต่อไป